สุราษฎร์ธานีครับเริ่มเคลียร์ด้วยกันครับ ทักทายกันก่อนครับในการเคลียร์แล้วก็ตัด เข้าหาประตูข้ามคานออกไป
สำหรับคู่นี้ครับมีดีกรีทั้งคู่ครับ
ครับผม
ระหว่างทีมหนึ่งได้แชมป์ฟุตซอลมาครับอีกทีมหนึ่งได้รองแชมป์สนามหญ้าเทียมมาครับ
เราตัดภาพมาที่สนามด้านนอกครับของไซออกซ้ายจังหวะนี้ครับไซข่าววันดีครับรุ่น10 ปีของชุดนี้เข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายครั้งนั้นเปิดมาโห ยังสกัดได้สำหรับบ้านดอน FC เป็นลูกทุ่มของคลองไทร หมายเลข9
ของไฟทุ่มเข้ามาลูกนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ครับ
เสีย corner กับคลองไทรครั้งแรกครับสำหรับบ้านดอน FC หมายเลข9มองครับยกไปในเขตโทษเลยครับได้แต่ลูกนี้จังหวะ2ยังสกัดมาได้บ้านดอน FC ด้านข้างเปลี่ยนเป็นลูกทุ่มของคลองไทร
ของไฟกระทุ่มเข้ามาครับทุ่มมาลูกนี้เตะเข้ากลางมาแม่ไม่มีใครครับ พักบอลครับ
ได้ corner ครั้งที่2ครับสำหรับคลองไทร
เล่นเร็วมาลูกนี้เข้าขวาเตะไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มของทางคลองไทรครับ
ของไทยยังคงเกมบุกครับในช่วงจังหวะ1 นาที2 นาทีที่ผ่านมาครับทุ่มเข้าไปจังหวะนี้แตะคืนมาด้านขวาแล้วก็ริมเส้นมีพื้นที่หมายเลข9ยกไปในเขตโทษยังโดนสกัดอยู่จังหวะ2ลองกันลูกบอลอยู่ที่ของไทยแล้วก็เสียกับบ้านดอนหมายเลข7ครับสุดยาวเขาดีออกขวาไปแต่ลูกนี้ไม่ผ่านแล้วก็ของไทยสวนอีกครั้งออกขวาแล้วทำไม่ทันทำไม่ทันไม่ทัน
พี่ต้นครับ
ครับ
หมายเลข7น้องเขาชื่อโรนัลโดนะครับ
รู้ได้ไงครับ
เอาข้างหลังเขียนอยู่ครับ
มองเห็นเหรอ
ชื่อโดเฮ้ยเจอมาหลายรอบแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาแล้วครับตอนนี้บ้านดอนยังบุกไม่ได้ครับออกทางด้านขวาครับเป็นลูกทุ่มของทางบ้านดอนครับ
บ้านดอน FC จะทุ่มทางริมเส้นด้านขวาครับทุ่มไปแดนหน้าตรงนี้หมายเลข17ครับแตะบอลได้ที่โรนัลโดปั๊มบอลอยู่ที่ ด้านซ้ายแล้วก็เปลี่ยนทุ่มเป็นคลองไทร
ตรงนี้จะเป็นลูกทุ่มของคลองไทรครับจากทางด้านขวาครับ ทุ่มยาวมาโดนสกัดออกไปครับเป็นลูกทุ่มอีกทีครับของทางคลองไทร คลองไทรทุ่มมาก็โดนสกัดออกไปครับกินแดนมาเรื่อยๆครับ ทุ่มมาลูกนี้เข้าขวามาลูกนี้เตะไม่ถนัดครับ
ไปจากเส้นประตูของบ้านดอนเอฟซีนะครับตัวเล่นต้องเดินกลับเท้าซ้ายมาโยนยาวไว้หมายเลข 9จับบอลหลุดไปนิดนึงครับของไทยได้สวนหรือเปล่าครับบอลยังอยู่ที่บ้านดอนเอฟซีในแดนของตัวเองแล้วก็โดนแย่งไปจังหวะนี้เข้าทางหมายเลข 9พุ่งชนลูกนี้ผู้ตัดสินไม่
ว้าว
ปล่อยไม่เฉยครับเป่าฟาวให้ครับ
<laughs> มาครับลูกนี้เป็นฟรีคิกครับระยะหวังผลด้วยครับ
แล้วก็ผู้เตะก็คือโรนัลโดด้วยครับแม่
ใช่ครับ โรนัลโด R9 ไหมครับ
ไม่รู้ R9 หรือ R7 ครับตอนนี้ครับ แต่ตอนนี้อากาศร้อนเหลือเกินครับ
สนามนอกจะเป็นลมนะครับ ฟรีคิกระยะหวังผลครับลูกนี้ อยู่ไม่อยู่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 
ยังอยู่ครับแม่
โอ้
ตัดลูกนี้ผ่านเสาสองออกไปครับส่วนสนามที่2มีประตูครับเป็นบ้านทุ่งอะคาเดมี่จากจังหวัดกระบี่ครับขึ้นนำคอเซฟี่อะคาเดมี่ไปแล้ว1-0 ตัดภาพมาสนามด้านนอกต่อครับพี่โอ๊ต
เป็นลูกทุ่มของทางคลองไทรครับ ทุ่มจากทางด้านขวา ทุ่มมาลูกนี้ไม่ออกครับออกไปแล้วครับ
เปลี่ยนทุ่มมาเป็นบ้านดอนเอฟซี ปล่อยให้หมายเลข 8ครับที่มีกำลังแขนเยอะทีเดียวครับมองแดนไกล ของทีมบ้านดอนเอฟซีครับทุ่มยาวขนาดเส้นขึ้นไปครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเล่นกันต่อของไทยแต่มาที่หมายเลข 8ครับแต่เบิ้ลลูกนี้ บอลสั้นไปนิดนึงโดนสกัดได้ครับของไทยจะทุ่มทางด้านซ้าย
เป็นลูกทุ่มของทางคลองไทรครับทุ่มมาเร็วลูกนี้เตะวืดไปนิดนึงมายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับ ทุ่มมาอีกครั้งลูกนี้แตะเข้ากลางเข้าขวามายิงติดบล็อกครับลูกนี้ทางบ้านดอนยกออกมาข้างหน้าก็ยังติดทางคลองไทรครับ คลองไทรไปไม่ได้ติดทางบ้านดอนบ้านดอนออกขวามาครับไม่ได้ครับ
ยังดักได้ครั้งสำหรับบ้านดอนแล้วก็บอลกระดอนมาที่ผู้เล่นของคลองไทรจ่ายช่องนี้ได้สวยครับหมายเลข 9ต้องพลิกแล้วแต่โดนบังทางเสียลูกทุ่มไปกับบ้านดอนเอฟซีครับทุ่มมาที่โรนัลโดเกี่ยวลูกนี้ว่ายังไงคลองไทรยังดักไว้ได้บอลเด้งมาที่หมายเลข 8ครับแล้วก็จ่ายย้อนหลังเพื่อนออกด้านข้างไป
ทุ่มมา เป็นลูกทุ่มของทางบ้านดอนครับ บ้านดอน FC ทุ่มจากทางด้านซ้ายครับ ทุ่มยาวมาข้างหน้าลูกนี้ตัดเข้ากลางมาไม่ดีครับทางของไทยตัดมาเลี้ยงมาพับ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 ไปไม่ได้เหมือนกันครับ
บ้านดอนเอฟซีดักได้ครับโรนัลโดเกี่ยวขวาได้สวยแล้วก็เล่น
ติดครับ
1-2 จังหวะนี้ทำยังไงต่อโรนัลโดไขว้โรนัลโดหมุนโรนัลโด ว่ายังไงครับแม่ไปหน้าไม่ได้ต้องคืนย้อนหลังกลับมาที่เซ็นเตอร์แบ็กแล้วก็จังหวะสองของไทยยังสกัดได้อยู่ยังดึงยังพิ้วโอ้โหไวลูกนี้ไม่ผ่านของไทยยังครองบอลได้ดึงกลับไปด้านซ้ายวางมีพื้นที่จับบอลจังหวะนิดนึงหมายเลข4ออกซ้ายมาแม่จ่ายลูกนี้ก็สุดปลายเท้าของเพื่อน
เป็นลูกทุ่มของทางบ้านดอน FC ครับ ทุ่มมาด้านขวาลูกนี้เอาบอลลงยกไปไม่ได้ครับ
บ้านดอน FC จะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านริมเส้นด้านขวาทุ่มเข้ามาในแดนของคลองไทรจังหวะสองคลองไทรเก็บไว้ได้โอ้ไวลูกนี้ได้สวยอีกครั้งหนึ่งหมายเลข8แล้วก็เสียบอลเสียการครอบครองบอลให้กับ บ้านดอน FC ไป
บ้านดอนทุ่มมาออกมาทางซ้ายไปได้ไหมไขว้ลูกนี้ไปไม่ได้ทางโนโน่ติดมาลูกนี้ยังติดกันอยู่ครับเอาทางบ้านดอนออกซ้ายมาไปได้ไหมไปไม่ได้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูของทางคลองไทร
ผู้รักษาประตูจับบอลสไลด์ออกด้านซ้ายไปที่หมายเลข8ทางด้านแบ็กซ้ายของคลองไทรลากออกมาผ่านมาหนึ่งด่านด่านสองไม่ผ่านแต่ยังแก้ตัวได้ยังเล่นริมเส้นเสียลูกทุ่มไปกับบ้านดอน FC หมายเลข6บ้านดอน FC มองครับคืนหลังมาที่หมายเลข8จังหวะนี้เบิ้ล 1-2 แล้วยากไปนิดหนึ่งเปลี่ยนทุ่มมาเป็นคลองไทร
ออกไปทุ่มออกมาทางซ้ายก็ยังโดนบ้านดอนสกัดอยู่ตอนนี้ก็ลูกมันยาวไปแล้วครับออกหลังไป
จากเส้นประตูขึ้นมาครับสำหรับบ้านดอน FC ในร่องน้ำสีขาว ออกซ้ายมาที่หมายเลข6ครับโรเบโตคาร์ลอสครับขวายาวไปที่หมายเลข9ลูกนี้ยังโดนสกัดแหวงทำได้สวยของไทยจ่ายเข้ากลางทำยังไงหมายเลข11ยังไม่ออกครับ11ของบ้านดอน FC มาลูกนี้มา
ว้าว
เสียบลูกนี้ผู้ครองร้องหาจานเลยครับแม่แล้วก็เป่าฟาวให้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ย้อนกลับมาดูว่าลูกได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบครับผู้ตัดสินหรือเป่าให้ไปก่อน
ลูกนี้ครับฟรีคิกครับโรนัลโดจะเป็นคนเตะครับ
โรโน่เหลี่ยมเท้าขวาครับแม่พื้นที่ถอยหลังนี่น้อยพอสมควรครับ ต้องใช้พื้นฐานแล้วก็ความสามารถ สูงนี้นะครับแต่เตะลูกนี้มีความแรงถึงประตูนี่ โรนัลโด
ยกมา
โยนออกขวาโอ้โห ยืนดักซ้อนเหมือนรถไฟไปเลยครับของไทยครับผ่านด่านแรกด่านสองยังไม่ผ่านเป็นลูกทุ่มของบ้านดอนครับพี่โอน
ครับเป็นลูกทุ่มของบ้านดอน FC ครับจากฝั่งขวาครับ ถูกมาลูกนี้เอาได้ไหมไม่ได้ครับทางคลองไทรตัดมาลูกนี้ไปไม่ได้ปวดยาวเลยครับมา เป็นลูกทุ่มของทางบ้านดอน FC
ถูกมาที่หมายเลข 11 ครับยกเข้ากลางจังหวะนี้ได้เกี่ยวไหมจังหวะ2 17ว่ายังไงของไทยยังของอยู่แล้วก็โรนัลโดขึ้นขวา
ป้า
เซียเซเว่น เฮียออฟบ้านดอนเอฟซี 1-1-0 แต่เกมของคลองไทรยังไม่เป็นรองครับพี่โอ๊ตครับยังสู้กันได้ครับ
ครับแต่ว่าลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทางบ้านดอน FC จากทางด้านซ้ายอีกครับ พุ่งมาเข้ากลางมาลูกนี้โป่งมาโดนสกัดได้แต่ยังได้อยู่ครับ ยังได้ที่บ้านดอนบ้านดอนออกมาเข้ากลางมาลูกนี้
ฟาว เป็นเป่าฟาวให้กับบ้านดอนเอฟซี โรนัลโดขึ้นมาพี่บอลอีกแล้วครับแม่ฉายแววซัดไปหนึ่งตุงให้กับทีมไปแล้ว มาดูจังหวะนี้ครับระยะถอยหลังนี้ได้เยอะกว่าเดิมครับสำหรับฟรีคิกจังหวะแรก
ฟรีคิกของโรนัลโดตอนนี้เป็นลูกที่3นะครับได้ลองมาแล้ว2ลูกครับลูกนี้มุมเดิมครับแต่ว่าได้ขยับเข้าไปข้างในอีกสักหนึ่งลาครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากเบลครับขวาลูกนี้ปั่นไปขวาขวา
ครั้งที่3นะครับ
ขวาโค้งโค้งเหมาคนเดียว2ตรงครับสำหรับเซียเซเว่น
เพียงประแปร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 โกโกโก
โรนัลโด อัปปาดาเรซี่ มาสามภาษาเลยทีเดียวครับ
เขมรก็มาครับ
ของไทยครับอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับบุกกันมาเลข 9เข้าในเขตโทษแล้วก็โดนสกัดออกมาบอลยังไม่ออกบ้านดอนประสิทธิ์บอกหมดก่อนลูกหมดเวลาครึ่งแรกเปลี่ยนแดนดื่มน้ำกันสักครู่
เยี่ยมครับคนภาคได้เติมน้ำด้วยครับ